Preview.
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูมยุรา พักจันทร์หรือคุณครูปรานะคะ สอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเรียนเพื่อทบทวนบทเรียนก่อนเปิดภาคเรียนนะคะ ส่วนเรื่องที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา คุณครูก็มีเพลงสวัสดี เพื่อเป็นการทักทายกัน ในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆร่วมกันร้องเพลงสวัสดีไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
เป็นไงคะ สนุกไหมคะ สำหรับเพลงสวัสดี เจอกันอย่าลืมทักทายกันโดยการสวัสดีนะคะ อาจจะสวัสดี โดยการยกมือไหว้ นะคะ หรือการพูดทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็จะมีข้อตกลงในการเรียนด้วย ซึ่งข้อตกลงในการเรียน ข้อตกลงในห้องเรียนออนไลน์จะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกเลยก็จะเป็น นั่งฟังอย่างตั้งใจ เด็กๆเปิดวิดีโอจาก YouTube นะคะ และนั่งฟังอย่างตั้งใจนะคะ หลังจากจบการ เรียนการสอนในวิดีโอชุดนี้แล้วก็จะมีการบ้านให้กับนักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ ทำให้สวยให้ถูกต้องและนำมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะ เอาละค่ะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนในวิชาภาษาไทยเพื่อเป็นการทบทวน เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะเด็กๆให้เด็กๆช่วยเพื่อนๆตามหาอักษรไทยที่แอบอยู่ในรูปนี้กัน พร้อมไหมคะ อ่าละค่ะถ้าพร้อมแล้วมาหากันเลยค่ะ ตัวแรก เราจะเดินไปทางไหนดีนะ ตรงนี้ก่อนเลย นี่คือเลขหนึ่งไทยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ นี่เจ้างองู ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะเอ๊ะนี่คือสระอาหรือเปล่านะ น่าจะใช่สระอานะคะต่อไปค่ะ สระโอนั่นเองค่ะ เอ๊ะมีสระอะไรอีกไหมเนาะ มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่คือสระไอไม้มลายค่ะ เอ๊ะไปไหนก่อนดีตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่อะไรนะ นี่มันไม่ใช่สระ เอ๊ะหรือว่าใช่อุ้ยไม่ใช่นี่คือวรรณยุกต์โทค่ะ ไปค่ะ นี่มาเปิดหมวกกันเลยตรงนี้ที่หมวกของพี่ผู้ชายนะคะก็จะเป็นสระอินั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเอ๊ะที่ตรงต้นไม้นี้แอบอยู่เจ้ากอไก่นี่เองนี่คือกอไก่นะคะ แล้วนี่ล่ะค่ะนี่คือตัวอะไรคะอยู่ตรงนี้ อ๋อชอช้างใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะใช่นะคะเอ๊ะต่อไปค่ะ นี่คือดอเด็กแน่เลย เอ๊ะตรงนี้ล่ะ นี่คือยอหญิงค่ะ ต่อไปเอ๊ะตรงที่นกนี้อะไรนะเด็กๆพอจะรู้จักไหมคะ อยู่เหมือนกับเลขเจ็ดไทยเลยเอ๊ะจะเป็นเจ็ดไทยหรือวรรณยุกต์นะ ถ้าเป็นวรรณยุกต์ก็ต้องเป็น ไม้ตรีนะคะต่อไปค่ะมีอีกไหมคะ นี่ เอ๊ะนี่น่าจะเป็นเลขสี่ไทยนะคะ เอ๊ะ หมดหรือยังนะ ไปดูกันสิบนต้นไม้นี่มีอีกไหม อ๋อตรงนี้จะเป็นเลขศูนย์นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆหาเจอทันไหมคะ ทันไหมลูกโอเคนะคะถ้าทันเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะ ไปเข้าสู่เนื้อหาการเรียนกันเลย เอ๊ะ เรียนอะไรนะวันนี้ เอาละค่ะนี่คือ เนื้อหาของการเรียนการสอนวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอักษรไทยนะคะซึ่งอักษรไทยหมายถึง ตัวหนังสือที่ใช้ในภาษาไทยมีอยู่สี่ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเป็นอะไรนั้นมาดูค่ะ ชนิดแรกก็จะเป็นพยัญชนะไทยซึ่งพยัญชนะไทยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะคะ แต่ตัวอย่างนี้ยกมาสามตัวก็จะเป็นเจ้ากอไก่ ขอไข่และคอควายนี่คือพยัญชนะไทยที่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูกันนะคะ ต่อไปมาดูชนิดที่สองค่ะ ชนิดที่สองก็จะเป็นสระนะคะสระจะมีทั้งหมดสามสิบสองเสียงนะคะจะแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวสำหรับนักเรียนป หนึ่ง ที่จะเรียนรู้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเสียงสั้นและเสียงยาวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีสระอะไรนั้น นี่คือตัวอย่างค่ะนี่คือสระแอ สระอาและสระอูนะคะ ต่อไปจะเป็นชนิดที่สาม ชนิดที่สามคืออะไรมาดูกันค่ะ ชนิดที่สามก็จะเป็น วรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์จะมีอยู่สี่รูปห้าเสียงนะคะซึ่งตัวอย่างที่ให้ดูวันนี้ก็จะเป็น วรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท และ วรรณยุกต์จัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นตัวเลขไทยซึ่งตัวเลขไทยจะมีทั้งหมดสิบตัวด้วยกัน ก็จะเป็นเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะ ดังตัวอย่างก็จะมีเลขหนึ่งไทยเลขสองไทย และเลขสามไทยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพยัญชนะซึ่งจะเป็นอักษรไทยชนิดแรกในส่วนของพยัญชนะ แต่ก่อนจะเรียนในเรื่องของพยัญชนะคุณครูก็มีเพลงพยัญชนะกอไก่ถึงฮนกฮูกมาให้นักเรียนได้ฝึกร้องและฝึกท่องจำพยัญชนะไทยก่อนที่จะได้เรียนรู้พยัญชนะไทยในลำดับต่อไปนะคะไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Apigit.
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังค ระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามผีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชุดาสวมพลันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอบนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกคู่ตาโต
เป็นไงคะ ฟังเพลงไปแล้ว พอจะจดจำพยัญชนะไทยกันได้บ้างไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาฝึกท่องจำพยัญชนะกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆท่องไปพร้อมกับคุณครู หรืออาจจะท่องตามคุณครูก็ได้นะคะ ไปกันเลยค่ะ กอไก่ยิ้มได้ ขอไข่ดูดี ขอขวดมากมี คอควายล้ำค่า คอคนชอบฟัง คอระฆังดังมา งองูเริงร่า จอจานเจือจุน ชอฉิ่งจริงจัง ชอช้างเกื้อหนุน ซอโซ่การุณ ชอเชอชื่นใจ ยอหญิงแนวหน้า ดอชฎาสวมใส่ ตอประตักปักไว้ ฐอฐานต้องดี ทอมนโทเรียนเล่า ทอผู้เฒ่าสุขศรี นอเนนทำดี ดอเด็กอดทน ตอเต่าเฝ้าทุ่ง ทอถุงฝึกฝน ทอทหารอดทน ทอธงเชิดชู นอหนูเต็มใจ บอใบไม้น่าดู ปอปลาแสนรู้ ผอผึ้งขยันดี ฝอฝาสำราญ พอพานบายสี ฟอฟันชั้นดี พอสำเภาค้ำคูณ มอม้าทายทัก ยอยักษ์อบอุ่น รอเรือร่วมทุน ลอลิงร่วมใจ วอแหวนมีค่า สอศาลาพักได้ สอฤาษีสอนใจ สอเสือมีคุณธรรม หอหีบมากค่า ลอจุฬาเลิศล้ำ ออ่างชี้นำ ฮอนกฮูกตั้งใจเรียน มันเด็กๆตั้งใจเรียนกันทุกคนไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะตั้งใจเรียนและตั้งใจอ่าน พยัญชนะไทย ทุกคนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องตั้งใจนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้ เด็กๆก็จะอ่านหนังสือได้เก่งนะคะ สำหรับต่อไปก็จะเป็นการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกันค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูหรืออ่านตามก็ได้นะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ก ขอ ขอ คอ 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 งอ จอ ช อ ชอ ซอ ชอ ยอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ บอ ปอ หอ ฝอ คอ ฟอ คอ มอ ยอ ดรอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ อ อ นี่คือพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ คือการออกเสียงพยัญชนะไทย ถ้าเด็กๆออกเสียงได้ถูกต้อง เด็กๆก็สามารถนำพยัญชนะไทยไปผสมกับสระและสามารถอ่านออกเสียงสะกดคำได้ค่ะ นะคะ ต่อไปนักเรียนมาช่วยกันบอกพยัญชนะที่หายไปกันเลย มาดูสิคะว่าพยัญชนะที่อยู่หลังภาพนี้จะเป็นภาพอะไรบ้าง มาดูค่ะ นี่คือพยัญชนะตัวแรกของเรานั่นเองนะคะ ก็คือกอไก่และก็ขอไข่ มาดูภาพนี้ค่ะ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง อนกฮูก เป็นไงคะ พอจะจดจำพยัญชนะไทยกอไก่ถึงงอนกฮูกกันได้ทุกคนหรือยังคะ ถ้าจำได้แล้วสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการบ้านสำหรับนักเรียน ซึ่งการบ้านวันนี้ให้นักเรียนไปคัดพยัญชนะไทยกอไก่ถึงงอนกฮูกลงในสมุดให้สวยงามนะคะ ย้ำนะคะ คัดมาให้สวยงามและนำมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะ ตามตัวอย่างนี้ค่ะ นี่คือหัวข้อนะคะ คัดกอไก่ถึงงอนกฮูกค่ะ ตัวแรกเลยกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คัดมานะคะหนึ่งบรรทัด ห้าตัวด้วยกันนะคะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายและคอคน บรรทัดต่อไปก็จะเป็นคอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก นี่คือพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวที่นักเรียนจะต้องคัดลงในสมุดนะคะ อย่าลืมคัดให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียน ขอขอบคุณ สื่อการสอนจากสำนักพิมพ์ปวและอักษรเจริญทัศน์ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ